ก็สวัสดีนะคะเพื่อนพี่วันนี้นะคะนาก็ เอาสินค้าอยู่ที่ร้านนะคะ อีกหนึ่งแบบนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นนะคะ ก็คือมาให้ชมนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นกล่องใสนะคะ เพื่อนพี่จะเป็นกล่องใสกล่องแบบว่า อ่า คือมันใช้งานได้หลายประโยชน์นะคะ แต่นาคเรียกว่ากล่องเหลี่ยมนะคะเนาะเดี๋ยวนะคะ ขอใส่ตรงนี้แป๊บนึงแผล เนี่ยค่ะ มันจะเป็นกล่องเหลี่ยมนะคะ เพื่อนพี่จะเป็นกล่องใสนะคะ สี่เหลี่ยม ซึ่งว่ากล่องนี้นะคะ คือมันจะ บรรจุอาหารได้แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่าจัดจัดชุดเซตนะคะ จัดชุดเซต อ่าอาหารก็ได้หรือว่านู่นนี่นั่นก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่า อ่าจะเอาไปใช้งานแบบไหนนะคะเนาะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวน่าให้ดูใกล้ๆดีกว่า มันมันจะสะท้อนแสงนิดนึงนะคะ เพื่อนพี่จะสะท้อนแสงนิดนึงนะ เนี่ยค่ะ จะเป็นกล่องลักษณะอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้ เป็นกล่องเหลี่ยมนะคะ เพื่อนพี่เป็นกล่องเหลี่ยมนะ คือมันจะ อันนี้มันก็บ่ายน่าจะบ่ายโมงแล้วนะคะ คือ มันจะสะท้อนแสงนิดนึงนะคะเนาะ ก็เก็บของนู่นนี่นั่นได้นะคะเนาะเนี่ยประมาณนี้ เนี่ยค่ะ คือถ้าเป็นช่วงนี้นะคะ ช่วงเนี่ยเนี่ยประมาณเดือนเดือนนี้เดือน ตุลาพฤศจิกาธันวามกรา ช่วงสามเดือนเนี่ยคือกล่องรุ่นเนี่ยคือจะขายดีมากนะคะ เพื่อนพี่บางคนเขาก็เอาไปแพ็ค อ่าขนมขนมนู่นนี่นั่นจัดชุดเซ็ตแล้วก็แจกอ่าให้เพื่อนๆพี่ๆหรือ อ่าญาติผู้ใหญ่นะคะที่ เราเราเรามีของอยู่แล้วนะคะ เราเราอยากจะให้นะคะเนาะ อันนี้นาก็เอามา ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมนะคะ มันก็ไม่ไม่ลึกมากนะคะ เพื่อนพี่แต่คือเนื้อของเขามันใสอ่ะเวลาใส่ของแล้วคือมันสวยนะคะ นาก็เอามาให้เพื่อนพี่ได้ชมนะคะอันนี้นะคะในหนึ่งลังนะคะ เพื่อนพี่ในหนึ่งลังจะบรรจุสองโหลนะคะ ในหนึ่งลังจะบรรจุสองโหลนะคะ อ่าใครจะเอาไม่ถึง ถึงเป็นลัง เอาไม่ถึงลังก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะเนาะแต่ในหนึ่งลังนะคะ ในหนึ่งลังมันจะบรรจุสองโหลนะคะลังก็จะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ นี่ค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็กว้างก็ประมาณนี้ เดี๋ยวนาคให้ดูใกล้ๆดีกว่านะคะเนาะเพราะว่ามันสะท้อนแสงนะคะ เวลามันสะท้อนแสงมาคือมันมันจะ มันเหมือนจ้าๆนะมันจะไม่เห็นรูปทรงนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวนาคขยับกล้อง เพื่อจะได้เห็นชัดๆนะคะ เนี่ย อันนี้ยังยังสะท้อนแสงอยู่ อันนี้น่าจะบ่ายโมงแล้วนะคะ เพื่อนพี่เนาะอันนี้นาคอัดคลิปนะคะ เดี๋ยวนะคะนาคหามุม อ่า มุมนี้ก็ยังสะท้อนอยู่ แต่นิดหน่อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เพื่อนพี่ประมาณนี้ อ่ะประมาณนี้ดีกว่าเนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ จะได้เห็นชัดๆเนี่ยค่ะ กล่องก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เพื่อนพี่เนี่ยค่ะ ความสูงนะคะ นะคะ ประมาณนี้ เนี่ยค่ะ ความสูงนะคะ ประมาณนี้เลยนาคไม่ได้วัดนะคะ เพื่อนพี่เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนพี่ดูเองได้เลยนะคะ เนาะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราเอาไปบรรจุอ่าเป็นอะไรก็ได้นะคะ เพื่อนพี่แล้วแต่จะใช้นะคะ มันเป็นกล่องอเนกประสงค์นะคะบางคนก็เอาไปใส่พระเครื่องนะคะ แต่ปกติแล้วของนาคเอาไปใส่พระเครื่องนะคะเนาะนาคก็จะเก็บเจแยกใส่กล่องไว้อย่างนี้นะคะ เพื่อจะไม่ให้มันอ่าพระที่เรามีอยู่เบียดกันได้ หรือจะเอาไป คือมันใช้งานได้หลากหลายนะคะ เพื่อนพี่แล้วแต่ว่าไอเดียของใครจะแบบไหน เนี่ยค่ะ จัดชุดเซตนู่นนี่นั่นได้ทั้งหมดนะคะ เพื่อนพี่นะคะ เนี่ย ใช่กล่องของเขามันจะเนื้อใสมาก เนี่ยจัดของปีใหม่ได้เลยนะคะ เนี่ย นะคะในหนึ่งลังนะคะ จะบรรจุสองโหลนะคะ เพื่อนพี่ในหนึ่งลังจะบรรจุสองโหลนะคะ อันนี้เขาเรียกว่ากล่องเหลี่ยมใสนะคะ เขาเรียกว่ากล่องเหลี่ยมใสนะคะ ประมาณนี้ความสูงก็ประมาณนี้นะคะ เพื่อนพี่วัด เองได้เลยนะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ หน้าก็เอามาให้ได้ชมนะคะ เพื่อนพี่ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะเนาะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็ คอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้เลยนะคะคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้เลย ทางร้านหน้าก็คือจัดส่งนะคะ ถ้าสั่งไม่เยอะก็แยกได้นะคะ โหลนึงก็แยกได้นะคะ เพราะว่าในหนึ่งลังนะคะ ในหนึ่งลังมันจะบรรจุสองโหลนะคะ ถ้าเอาไม่ถึงก็แยกออกได้นะคะเนาะ ก็คือจัดส่งนะคะ ถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้นะคะ นาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ นาคก็ฝากนะคะ ฝากเพจนะคะ ฝากเพจแล้วก็เฟซนะคะ ในเพจในเฟซก็จะเป็นสินค้าที่อยู่ในร้านเหมือนกันนะคะ เพื่อนพี่ แล้วก็ช่อง YouTube ของนาคก็จะเป็นคลิปพระเครื่องสินค้าที่อยู่ในร้านนู่นนี่นั่นนะคะ เพื่อนๆพี่ก็เข้ามากดติดตามชมได้เลยนะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้นาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ